โปรแกรมจิตสร้างความมหัศจรรย์ด้านการเงิน คุณสามารถทำได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน และจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณดึงดูดเงิน ควรทำต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับเงินแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันได้รับเงินตามจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักล้านและหลายๆล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นเศรษฐีที่มีพลังงานในตัวที่ดีเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันเป็นคนร่ำรวยที่มีพลังงานตัวเองที่ดีที่สุด ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านได้อย่างง่ายดาย เงินมีมากมายเหลือเฟือ เพียงพอต่อฉันและทุกๆคน เงินในบัญชีธนาคารของฉัน ดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาให้กับฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างสม่ำเสมอ เงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน เงินรักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉันแล้วในทุกวัน ทุกการใช้จ่ายของฉัน เงินกลับมาหาฉันมากมายทวีคูณเสมอ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงิน เงินมีความสุขที่ได้อยู่กับฉันเช่นกัน เงินทุกจำนวนของฉันนำพาเงินอีกมากมายเข้ามาอีกเข้ามาอีกจากทั่วโลกให้กับฉัน เงินมากมายมหาศาลจากทั่วโลกเป็นของฉัน ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันลงมือทำสิ่งใด ฉันได้รับเงินก้อนโตจากสิ่งที่ฉันทำเสมอ ฉันได้รับเงินสดและเงินโอนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวัน เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันตลอดเวลา ฉันเป็นคนร่ำรวย ฉันเป็นเศรษฐีเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ชีวิตด้านการเงินของฉันราบรื่น ฉันมีเงินใช้เหลือเฟือ เหลือกิน เหลือเก็บเสมอ ความมั่งคั่งทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในวันนี้ ฉันใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงิน และมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างดีเยี่ยม โอกาสดีๆมักเข้ามาหาฉันเสมอ ผู้คนที่รายล้อมฉันเป็นกัลยาณมิตร และพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับศักยภาพของฉัน พลังงานในตัวฉันเป็นพลังงานเดียวกันกับเงิน ฉันเป็นคนโชคดี มีเงินไหลเข้าบัญชีธนาคารทุกๆวัน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่แบบมหัศจรรย์ เงินก้อนใหญ่หลั่งไหลเข้าบัญชีธนาคารของฉันแล้วในตอนนี้ ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แสนสุขสบาย ฉันมีชีวิตความเป็นอยู่ที่แสนวิเศษในทุกวัน ฉันเป็นคนร่ำรวยที่ฉลาดและมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เงินมาหาฉันอย่างต่อเนื่องในทุกวัน ความมหัศจรรย์ทางด้านการเงินเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันพลิกชีวิตกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านเรียบร้อยแล้วในตอนนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ชีวิตของฉันมหัศจรรย์ ฉันได้รับเงินแบบมหัศจรรย์ในทุกๆวัน ฉันได้รับเงินตามจำนวนที่ปรารถนาเรียบร้อยแล้วในวันนี้ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงินที่สุด ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ชีวิตของฉันรายล้อมไปด้วยเงินตรา ฉันมีเงินในบัญชีธนาคารหลักล้านและหลายหลายล้าน ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต ฉันเป็นเศรษฐีที่มีพลังงานในตัวที่ดีเยี่ยม ฉันมีเงินมากมายเหลือเฟือ เหลือเก็บ เหลือกิน เหลือใช้ ฉันเป็นคนร่ำรวยที่มีพลังงานตัวเองที่ดีที่สุด ฉันเป็นเจ้าของเงินล้านได้อย่างง่ายดาย เงินมีมากมายเหลือเฟือ เพียงพอต่อฉันและทุกๆคน เงินในบัญชีธนาคารของฉัน ดึงดูดเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาให้กับฉันตลอดเวลา ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่อย่างสม่ำเสมอ เงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน เงินรักฉัน เงินชอบอยู่กับฉัน เงินเดินทางมาหาฉันแล้วในทุกวัน ทุกการใช้จ่ายของฉัน เงินกลับมาหาฉันมากมายทวีคูณเสมอ ฉันมีความสุขที่ได้อยู่กับเงิน เงินมีความสุขที่ได้อยู่กับฉันเช่นกัน เงินทุกจำนวนของฉัน นำพาเงินอีกมากมายเข้ามาอีกเข้ามาอีกจากทั่วโลกให้กับฉัน เงินมากมายมหาศาลจากทั่วโลกเป็นของฉัน ชีวิตของฉันอยู่บนเส้นทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ